เรือลอยอยู่ในทะเล
วันนี้อากาศสดใส บรรยากาศสตูลบ้านเราน่าเที่ยวมากเลย หายใจทีไรสดชื่น มีทะเล มีภูเขา มีธรรมชาติที่สวยงามที่สุด เราโชคดีที่เกิดเป็นคนที่นี่ แวะเดินสะพานดีกว่า สวัสดีเด็กๆ เราชื่อบังหมัดนะ แต่เราแต่งตัวเป็นแนวโจรสลัด ว่าแต่เด็กๆ จะไปไหนกัน
พวกเราเดินมาดูสะพานข้ามกาลเวลา เราอยากรู้ว่าทำไมมันจึงมีชื่อเรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลา ได้เดินไปยังจุดข้ามกาลเวลาพร้อมโจรสลัดหรือบังหมัด
พวกเจ้าดูหินที่เป็นรอยต่อนั่นสิ ที่เรียกสะพานข้ามกาลเวลาก็เพราะ บริเวณนี้มีการพบรอยต่อของหินสองยุค คือหินทรายสีแดงยุคแคมเบรียน อายุประมาณ 542 ถึง 488 ล้านปี และหินปูนยุคออโดวิเชียน อายุประมาณ 488 ถึง 444 ล้านปี โดยรอยต่อของหินทั้งสองยุคดังกล่าว เกิดจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่มีความชัดเจนมากและหาดูได้ยาก เสมือนหนึ่งว่าเราสามารถก้าวย่างข้ามกาลเวลาจากยุคแคมเบรียนไปสู่ยุคออโดวิเชียนได้เพียงก้าวเดียวนั่นเอง นั่นแสงอะไร
มีแสงออกมา โจรสลัดและเด็ก3คนถูกแสงดูดทะลุมิติมายังมหายุคพาลีโอโซอิก บังหมัดและเด็กทะลุมิติไปยังมหายุคพาลีโอโซอิกตกลงไปในทะเลยุคแคมเบรียน
เจ้าคือตัวอะไร
ไตรโลไบต์ตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาตอบ ข้าคือไตรโลไบต์เป็นสัตว์ขาข้อเป็นปล้อง เช่นเดียวกับกุ้งปูที่เรียกชื่อว่าไทโลไบต์สังเกตง่ายๆข้ามีลักษณะ3ส่วนคือส่วนแกนลำตัวและอีก2ส่วนด้านล่างลำตัว
รูปร่างคล้ายกับแมงดาทะเลปัจจุบันเลย แต่มีขนาดเล็กกว่า เราอยู่ในทะเลโบราณหรือเนี่ย
และพวกเจ้าเป็นตัวอะไรทำไมเข้ามาถิ่นของข้าพวกเจ้ารู้ไหมมันมีสัตว์ดุร้ายที่ชอบไล่กินพวกเจ้าคือเจ้าตัวนอติลอย บังหมัดและเด็กตกใจกลัวต่างพากันวิ่งหนี บังหมัดและเด็กหนีตัวไทโลไบต์ทะลุลอยตัวมาที่ปราสาทหินพันยอด
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย สวยจังเลย
สงสัยเราต้องหลงมาที่ปราสาทหินพันยอด ที่อยู่ในช่วงยุคออโดวิเชียน 488 ถึง 444 ล้านปีแน่
มองด้านบนมีหลายยอดเลย
ลองนับดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีเยอะเลย นี่ใช่ไหมครับที่เป็นที่มาของชื่อที่นี่ แล้วทำไมถึงมียอดแหลมๆ
ปราสาทหินพันยอดเป็นเกาะหินปูน ซึ่งหินปูนมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ หินปูนที่ละลายน้ำได้ง่ายจะถูกละลายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้หินเป็นร่องลึก ส่วนหินปูนที่ละลายน้ำได้ยากกว่าจะมีความคงทนทำให้มองเห็นเป็นส่วนยอดแหลม เป็นคำตอบว่าทำไมปราสาทหินพันยอดจึงมียอดแหลมคม และถ้าเรามองรอบๆในนี้จะเห็นเป็นหลุมยุบ
หลุมยุบคืออะไร
เกิดจากลักษณะหินรอบๆ เกิดจากเมื่อหลายล้านปีก่อน น้ำใต้ดินได้กัดเซาะและละลายหินปูนที่อยู่ใต้ดินจนเกิดเป็นโพรง โพรงขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆจนใหญ่ ถูกน้ำกัดเซาะจนบางลงเรื่อยๆ จนกระทั่งรับน้ำหนักไม่ไหว จึงเกิดการยุบตัวลงมากลายเป็นหลุมยุบในภูเขา ซึ่งเกิดเป็นปราสาทหินพันยอดนี่ไง
เรามาดูนี่สิ ที่หินมีรอยซากดึกดำบรรพ์ด้วย
มันคือซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์
และนอติลอยก็ลอยน้ำมาที่นี่เพื่อมาถาม พวกเจ้าเป็นใครบุกมาถิ่นข้าทำไมข้าคือนอติลอยมีตีนติดกับหัวจัดอยู่ประเภทเดียวกันกับหมึกยักษ์และนอติลุสหรือหอยงวงช้างลำตัวภายในเปลือกจะมีช่องว่างที่มีผนังติดแบ่งเป็นห้องห้องที่มีท่อกลางลำตัวทะลุเชื่อมห้องว่างทุกห้องในเปลือกลักษณะเปลือกมีทั้งแบบเป็นแท่งตรงกลางกรวยและแบบม้วนขดเกลียวเป็นวง ข้าเป็นนักล่าผู้ครองโลกในช่วงยุคออโดวิเชียน
เจ้ามีลักษณะเหมือนเรือดำน้ำเลย เพราะมีห้องอับเฉาเหมือนเรือดำน้ำในปัจจุบัน พวกข้ามาดีไม่ทำร้ายใคร
นอติลอยไม่รับฟังจึงใช้หนวดเหวี่ยงทุกคนออกจากปราสาทหินพันยอด บังหมัดและเด็กๆลอยมาจากแรงเหวี่ยงของนอติลอย
เรามาอยู่ที่ไหนอีก ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเคลื่อนที่ได้
พอรู้สึกตัวก็มายืนบนหลังแอมโมนอยแล้ว พวกเจ้าเป็นใครกันมาที่นี่ทำไมและจะไปไหนกันนะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือดินแดนเขตรอยต่อไซลูเรียนและดีโวเนียน ที่นี่เป็นถิ่นของแกปโตไลท์เททราคูไลท์ในยุคดีโวเนียนที่นี่มีเจ้าแกปโตไลท์ซึ่งมีจำนวนมาก
โปรดเถิดท่านผู้ใจดี พวกข้าได้พลัดหลงมา ได้โปรดช่วยนำทางพวกข้าไปได้ไหม
ได้แต่เจ้าต้องตอบคำถามกับเจ้าแกปโตไลท์และเทนทาคูไลท์ก่อนจากสองตัวนี้ ข้าคือแกปโตไลท์เป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กๆอยู่รวมกันเป็นกลุ่มดำรงชีพด้วยการกรองกินแพลงก์ตอนในน้ำทะเลลำตัวของข้าแต่ละตัวอยู่ในปลอกท่อสั้นๆเจ้ารู้หรือไม่ยุคไซลูเรียนเป็นยุคที่เท่าใดของมหายุคพาลีโอโซอิกมีอายุอยู่ช่วงใด
ข้ารู้ อยู่ในยุคที่ 3 ยุคไซลูเรียน ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 444 ถึง 416 ล้านปีโดยประมาณ และรู้ว่าที่มาของชื่อเจ้าก็คือแกรปโตไลท์ได้มาจากหมายถึง เขียน หมายถึงหิน เนื่องจากพบซากดึกดำบรรพ์นี้ในหินดินดานสีดำ เป็นรอยพิมพ์บางๆ เหมือนรอยดินสอขีดบนแผ่นหิน เนื่องมาจากสภาพการตายของแกรปโตไลท์ที่ตกลงมาทับถมที่ก้นทะเล ซากดึกดำบรรพ์ของแกรปโตไลท์พบได้ในปริมาณมาก ในชั้นหินดินดานยุคไซลูเรียน ในท้องถิ่นอำเภอละงู จังหวัดสตูล มีความหลากหลายของรูปร่างได้แก่ เป็นเส้นสั้นๆ เส้นยาว เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นผอมยาว ป้อมๆสั้นๆ
ถูกต้องเจ้าเก่งมากเลยนะ
ข้าคือเทนทาคูไลท์เป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลัง มีเปลือกรูปกรวยขนาดเล็ก ซึ่งมีวงแหวนขวางลำตัวเป็นข้อๆ เรียงตั้งฉากกับลำตัวมีขนาดและระยะต่างๆ บางครั้งมีลายเส้นตามแนวยาว มีช่องตัวอ่อน ข้าอยู่ในยุคไซลูเรียนและยุคดีโวเนียน ข้าถามพวกเจ้าเลย เจ้ารู้หรือไม่ ยุคต่อจากดีโวเนียนคือยุคอะไร
ยุคคาร์บอนไดออกไซด์
พวกเจ้าตอบผิด
แอมโมนอยโกรธจึงได้เหวี่ยงให้เด็กกับโจรสลัดตกลง ข้าจะพาเจ้าไปดู และเจ้าจะรู้ว่ามันคือยุคอะไร แอมโมนอยได้เดินมาในทะเล ยุคคาร์บอนิเฟอรัส นี่คือยุคที่พวกเจ้าตอบผิด ข้าจะพาให้พวกเจ้ามาดู ยุคที่ต่อจากยุคดีโวเนียน คือยุคคาร์บอนิเฟอรัส ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 359 ถึง 299 ล้านปี เป็นยุคป่าเฟิร์นขนาดยักษ์ ปกคลุมห้วยหนอง คลองบึง กลายเป็นแหล่งถ่านหินที่สำคัญ ในปัจจุบันมีการแพร่พันธุ์ของแมลง และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เริ่มมีวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลาน นี่คือเพื่อนของข้า มันคือหอยตะเกียง เจ้ารู้จักกันไหมล่ะ หอยตะเกียง แม้ว่ามันจะมีลักษณะคล้ายหอยสองฝาเช่นหอยแครง แต่ไม่จัดอยู่ในจำพวกหอย ลักษณะแตกต่างของหอยตะเกียงกับหอยสองฝาทั่วไปก็คือ หอยตะเกียงมีฝาสองฝาขนาดไม่เท่ากัน และมีสมมาตรเมื่อลากเส้นผ่ากลางฝา ส่วนใหญ่เป็นพวกยึดเกาะติดกับที่ตามหิน หรือที่อยู่บนทะเลบริเวณน้ำตื้น แบคทีโอพอดเริ่มพบตั้งแต่ยุคแคมเบรียนไปจนตลอดช่วงของมหายุคพาลีโอโซอิกประมาณ 542 ถึง 251 ล้านปีที่แล้ว ยังมีชีวิตจนถึงปัจจุบันหรือหอยราก
ก่อนที่พวกเจ้าจะส่งพวกข้ากลับบ้าน เจ้าพาข้าไปเที่ยวเกาะใกล้สะพานข้ามกาลเวลาได้ไหม
ได้เลยเกาะแน่นๆนะ แอมโมนอยพามาที่เกาะลีดี
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ยุคอะไร
เราอยู่ใกล้ๆที่เรามาแล้ว ที่นี่เกาะลิดี อยู่ในยุคสุดท้ายของมหายุคพาลิโอโซอิก คือยุคเพอร์เมียน เป็นยุคสุดท้ายของมหายุคพาลิโอโซอิก ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 295 ถึง 250 ล้านปี แผ่นเปลือกโลกทวีปรวมตัวกันเป็นทวีปขนาดใหญ่ เรียกว่ามหาทวีปพันเจีย ในทะเลมีแนวปะการังและไบโอซัว ที่นี่มีฟอสซิล ถือเป็นฟอสซิลดัชนีที่สำคัญในยุคนี้
ข้าจะพาพวกเจ้าไปดูฟิวซูลินิกหรือคดข้าวสาร เป็นสัตว์ทะเลเซลล์เดียว อาศัยอยู่ในเขตอบอุ่น และบริเวณน้ำตื้น ลักษณะภายนอกส่วนใหญ่มีรูปร่างยาว หัวท้ายแหลม รูปร่างและขนาดคล้ายเม็ดข้าวสาร มีขนาดยาวประมาณ 1-1.5 เซนติเมตรทำให้คนทั่วไปคิดว่าเป็นข้าวสารหิน จึงนิยมเรียกว่าคดข้าวสาร พบมากตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัสและเพอร์เมียน และได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปลายยุคเพอร์เมียน จึงนิยมใช้เป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนี เนื่องจากมีวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สามารถกำหนดอายุได้แน่นอน ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ยกตัวของเปลือกโลกทำให้คลื่นซัดพาโจรสลัดและเด็กๆ กลับมายังที่เขาโต๊ะหงาย สะพานข้ามกาลเวลายังจุดที่เดิม
ทุกคนเราได้กลับมาที่เดิมแล้ว จริงด้วยเราเดินมาตรงนี้แล้ว
เด็กๆ เราเชื่อหรือยังว่าจังหวัดสตูลเมื่ออดีตเป็นทะเล และมีสัตว์พวกไทโลไบต์ นอติลอยด์ แกรปโตไลท์ หอยตะเกียงอยู่จริง แต่ตอนนี้เป็นแค่ซากร่องรอยให้เราได้ศึกษา เราไปดูกันว่าในจังหวัดสตูลเจอฟอสซิลที่ไหนกันบ้าง
เราไปที่พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีโลกสตูลกัน ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งว่าในจังหวัดสตูลของเรา เราอยากจะได้เรียนรู้ข้อมูลทางธรณีและประวัติความเป็นมาของจังหวัดสตูลเมื่ออดีต ในช่วงมหายุคพาลิโอโซอิก เราไปด้วย
เราอาสาเป็นไกด์ให้พวกเธอเอง ตกลงไหม
ได้เลย เราไปกันเลย
ในพิพิธภัณฑ์ที่นี่มีการจัดแสดงฟอสซิลที่ค้นพบในมหายุคพาลิโอโซอิกในจังหวัดสตูล ให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้ นอกจากจะเป็นหลักฐานสำคัญในการแสดงถึงความเป็นแหล่งฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ที่สตูลยังมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ครบทั้ง 6 ยุค ซึ่งนับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลย ไหนลองมาทบทวนชื่อยุคแต่ละยุคหน่อย เด็กๆ พูดตามนะ
ยุคที่ 1 แคมเบรียน ยุคที่ 2 ออโดวิเชียน ยุคที่ 3 ไซลูเรียน ยุคที่ 4 ดีโวเนียน ยุคที่ 5 คาร์บอนิเฟอรัส ยุคที่ 6 เพอร์เมียน
เก่งมากเด็กๆ เรามารู้จักอุทยานธรณีโลกสตูลกัน อุทยานธรณีโลกสตูล ตั้งอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ครอบคลุม 4 อำเภอของจังหวัดสตูล คือทุ่งว่า มะนัง ละงู และอำเภอเมือง ลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาหินปูน มีเกาะน้อยใหญ่ และชายหาดที่สวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ความรุ่มรวยทางประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตผู้คนที่ผูกพันกับพื้นที่แห่งนี้
แล้วจังหวัดสตูลทำไมถึงได้เป็นอุทยานธรณี
เพราะผืนดินแห่งนี้เป็นบันทึกหลักฐานของโลกใต้ทะเลเมื่อ 500 ล้านปีก่อน ที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตยุคเก่า เกิดเป็นแหล่งสร้างออกซิเจนให้กับโลกในช่วงเวลานั้น ต่อมามีการยกตัวของเปลือกโลกก่อเกิดเป็นเทือกเขาและถ้ำ ซึ่งได้กลายเป็นบ้านหลังแรกของมนุษย์โบราณ ปัจจุบันผู้คนก็ยังดำรงชีวิตโดยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแผ่นดินนี้อยู่ และก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์ อุทยานธรณีโลกสตูลได้รับการประกาศเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศในเดือนพฤศจิกายนปี 2559 อุทยานธรณีโดยเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาระดับสากล และได้รับบริหารการจัดการโดยใช้กรอบแนวคิดการอนุรักษ์ธรณีวิทยา การให้ความรู้ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน อุทยานธรณีสตูล อาศัยมรดกทางธรณี เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงมรดกทางธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิต เพื่อสร้างความเข้าใจและความตระหนักถึงคุณค่าของความสำคัญของแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ อุทยานธรณีสตูลได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลกโดยยูเนสโก และเป็นแห่งที่ 5 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2562 ที่ผ่านมา โดยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศให้อุทยานธรณีสตูล หรือสตูลจีโอพาร์ค เป็นอุทยานธรณีโลก หลังผ่านการประเมินหลักเกณฑ์คุณสมบัติของยูเนสโก ส่งผลให้อุทยานธรณีสตูลเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยนั่นเอง
และเราควรอนุรักษ์ให้ลูกหลานต่อไปกันนะคะ